ค่ะแผนผังการดูแลเฝ้าระวังคัดกรองและส่งเสริมพัฒนาการเด็กวัยแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ อันดับแรกก็คือ เอ เอ็น ซี แล้วก็ พี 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 นะคะ ก็คือคุณแม่ต้องไปฝากครรภ์นะคะกับหน่วยงานหรือคุณหมอนะคะที่อยู่โรงพยาบาลเพื่อให้ คุณหมอให้การแนะนำเพื่อที่จะดูแลเด็กในครรภ์นะคะ แล้วก็ ก็จะมีผลตรวจนะคะ โอ เอ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับเด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ ก็จะมีการเฝ้าระวังคัดกรองพัฒนาการตามวัยนะคะ ถ้าพัฒนาการตามวัยปกติหรือสมวัยนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองพ่อแม่ ส่งเสริมพัฒนาการตามวัยในช่วงอายุต่อไปค่ะ แต่ถ้ามี พัฒนาการล่าช้าหรือผิดปกตินะคะ ให้พ่อแม่ผู้ปกครองส่งเสริมพัฒนาการตามวัยภายใน สามสิบ วันค่ะ แต่ถ้าภายใน สามสิบ วันยังล่าช้านะคะ ก็ให้ส่งต่อเพื่อตรวจวินิจฉัยและประเมินพัฒนาการต่อไปค่ะ ค่ะ แต่ถ้า พัฒนาการยังล่าช้าก็ให้ส่งต่อเพื่อพัฒนาการบำบัดเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ เพื่อรักษาสาเหตุนะคะ ค่ะ ใน ในการวินิจฉัยหรือการพัฒนาการประเมินพัฒนาการนะคะ ครบ สาม เดือนแล้ว ถ้าเด็กมีพัฒนาการปกตินะคะ ก็ให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะคะ พัฒนาการ พัฒนาการตามวัยนะคะ ในช่วงอายุต่อไปค่ะ ส่วนถ้ายังประเมินพัฒนาการซ้ำยังล่าช้านะคะ ก็ให้ประเมินพัฒนาการด้วย ที ดี เอส ไอ ทรี นะคะ และตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะ เพื่อให้ดูแลรักษาและแก้ไขตามรายโรคและติดตามเป็นระยะค่ะ ซึ่งหน่วยงานก็จะแบ่งออกเป็นสองหน่วยงานนะคะ คือ หน่วยบริการตั้งแต่ปฐมภูมิแล้วก็ ทุติยภูมินะคะ ค่ะ แต่ละหน่วยนะคะก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามอายุ ถัดไปของพ่อแม่นะคะ อายุถัดไปของเด็กโดยผู้โดยพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลเด็กหรือพี่เลี้ยงและอสมให้ใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยคือ ดี เอส พี เอ็ม นะคะ แล้วก็คู่มือประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็กกลุ่มเสี่ยงคือ ดี เอ ไอ เอ็ม ค่ะ ขอบคุณค่ะ